นี่คือผลของการที่แกเที่ยวเพ่นพ่าน จนคนเห็นหน้าแกไปทั่ว
เพ่นพ่านยังไงคุณทวดผมก็อยู่แต่ในบ้านเนี่ย คุณปู่กับคุณย่าของคุณทวดต่างหากที่เพ่นพ่านมาเจอผมเอง
แล้วคุณวันเล่า ทำไมแกถึงเที่ยวไปคุยกับเธอบ่อยๆ จนเธอคิดว่าฉันเป็นคนสองบุคลิก
คือมันบังเอิญนะคุณทวด ผมไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย
แกควรจะรู้ ว่าความคิดและการพูดจาของคนในยุคแก มันผิดแผกไปจากคนในยุคฉันมาก คนที่ได้คุยกับแก จะต้องคิดว่าฉันเป็นคนเสียจริตไปแล้ว
เดี๋ยวนะ คุณทวดพูดแบบนี้ก็แสดงว่า คุณทวดเชื่อผมแล้วจริงๆใช่ไหมว่าผมไม่ใช่คนในยุคนี้ผมมาจากพ.ศ. 2563 จริงๆอ่ะ
ฉันจำเป็นต้องเชื่อ เพราะแกพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่า มันเป็นความจริง
คุณเพียรขอรับ
เจ้าพิษมันรู้ล่วงหน้า ว่าฉันจะได้รับพระราชทานนามสกุลธนาพิทักษ์ ก่อนที่พระเจ้าอยู่หัว จะทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าเสียอีก
คุณพระช่วย
การที่แกรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นเพราะ แกเป็นคนมาจาก โลกอนาคต จริงๆใช่หรือไม่
Yes Yes Yes
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยคุณเพียรเดี๋ยวนี้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ฟ้าผ่าตายครับ ปล่อย
ขอบคุณนะครับคุณทวดที่เชื่อผมมา
ไหน แกลองเล่ามาสิว่า แกมาอยู่ในพุทธศักราชนี้ได้อย่างไร
คือ ผมอยู่ในบ้านอยู่ดีๆกำลังจะดูสมุดฝากเงิน แล้วอยู่ๆผมก็ถูกดูดวาร์ปมาที่โลกนี้เลย
วาร์ป
ใช่วาร์ป
พุทธศักราช 2563 บ้านเมืองของเราเป็นอย่างไรบ้าง
โหคุณทวด ผมต้องเล่ายาวเลยนะ คุณทวดมีเวลาฟังเหรอ ไอ้เครื่องมือเนี่ยเขาเรียกว่าโทรศัพท์มือถือ เป็นเครื่องมือวิเศษที่มนุษย์โลกอย่างผมมาติดกันงอมแงมมาเลยนะคุณทวด เราสามารถทำได้ทุกอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะคุยกันไลน์หากัน ดูทีวีเล่นหุ้นเล่นโซเชียลส่งอีเมล คือมัน everything เลยอะคุณทวด พอขาดมือถือไปอะ ผมทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอะ
โอ้ย ของวิเศษชัดๆ
ถูกเลยลุง นี่ถ้ามีที่ชาร์จแบตนะ ผมจะเปิดรูปในไอจีของผมให้ดู แล้วจะรู้ว่าโลกของผมอะมันล้ำไปขนาดไหนแล้ว
โลกของเรามันช่างต่างกันเหลือเกิน ฉันไม่อยากจะเชื่อ เพียงแค่100 ปี โลกของเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น
ผมไม่อยากจะเมาเลยนะคุณทวด คือมันเหมือนกับคนละโลกเลยอะ พอผมมาอยู่ในโลกของคุณทวดนะ ผมทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆอะ ผมอยากกลับไปที่โลกของผมอะ
เออ จริงสิ ถ้าแกมาจากโลกอีก100 ปีข้างหน้าจริง แกก็ต้องรู้ว่าฉันจะได้แต่งงานกับใคร
อยากจะบอกว่ารัก รักเธอ เธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้าพรากเรา ให้จากกันไกลแสนไกล แต่กลางหัวใจ ฉันยังมีเธอคนเดียว